ขาดอีกลุกครับลุกขอเรียนเชิญนะครับลุกเลยครับพี่ไวนิดนึงครับไวนิดนึงสุภาพบุรุษก็ได้ไวนิดนึงครับลุกเลยครับ อีกสี่ท่านครับอีกสี่ท่านเดี๋ยว
วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโร ชันติเตสัง ปัสโม สุโข
ขอเรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังเก็บภูสายโยง ในลำดับนี้ขอราธนา พระมหา ธีรพลพุทธิวิโรเปรธรรม4ประโยค นิติศาสตร์บัณฑิต กำลังศึกษาในระดับปริญญาโทการสอนสังคมศึกษา เข้าถวายสักการะประธานสงฆ์ สักการะประธานสงฆ์ ขณะนี้ท่านพระมหาธีรพล อ่อน ประธานจากนั้นกลับนั่งที่เดิม ทุกท่านตั้งใจฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะครับ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สมยะปริตังปรูทะมังคลัง
ปริตานุภาโวสทาราคตุ ติ ปริตวานะเมตังสเมตาภทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ วิสเม ยาคาคันทัพนา คา ติทันตา อาสาโอเมโสนัน ตุ ธรรมาสวนกาโลอายัมปทันตา ธรรมาสวนกาโลอายัมปทัน ตา ธรรมาสวน